ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับกลุ่ม 5 พยัคฆ์เมฆาจากเกม Star Rail ให้ฟังนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ถือว่ามีส่วนสำคัญมากในเนื้อเรื่องพอสมควรเลยครับ เรียกว่าแทบจะทุกตัวเป็น Playable Character ที่เราเล่นได้แทบจะทั้งสิ้นเลย เรื่องราวของตัวละครกลุ่มนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนจะเล่าตรงนี้ผมขอสารภาพผิดเล็กน้อยนะครับ ตรงในคลิปสรุปเนื้อหาบทที่ 2 ผมอาจจะเล่าผิดไปเล็กน้อยครับ ตรงจิงหลิวที่เข้ามาช่วยหลัวชา เธอไม่ได้หนีครับแต่ยอมให้จับโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยครับ ในช่วงอดีตกว่า 700 ปีก่อนในเซียนโจลั่วฝูมีกลุ่มยอดฝีมือ 5 คนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นทั้งวีรบุรุษและเพื่อนร่วมรบของอารยธรรมเซียนโจ พวกเขาเนี่ยถูกเรียกว่า 5 พยัคฆ์เมฆากลุ่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักรบ และพวกพ้องกันธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ ความเสียสละ และก็โศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของหลัวฟูเลยครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วย 1 เลยจิงหลิวเซียนดาบของหลัวฝู และเป็นผู้นำกลุ่มด้วยครับ อีกทั้งเธอเนี่ยเป็นเผ่าอายุยาวครับ 2. ตันเฟิงมังกรผู้ทรงเกียรติของเผ่าวิทยาดาราครับ 3. ไปเหิง นักบินอัจฉริยะจากเผ่าจิ้งจอก 4. หญิงซิง ช่างตีเหล็กเผ่าพันธุ์อายุสั้นผู้สร้างอาวุธตำนานมากมายครับ 5. จิงหยวนข่าวในผู้เคยเป็นศิษย์ของจิงหลิว ปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพครับ เป็นหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทเยอะมาก จุดเริ่มต้นของกลุ่มนี้นะครับก่อตั้งขึ้นในช่วงที่เซียนโจกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูภายนอกอย่างเฟื่องฟู พวกเขาร่วมมือกันต่อสู้กับเฟื่องฟู และต่อมาก็ยังมีส่วนร่วมในภารกิจสำคัญหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการปราบบริซินหรือการโค่นดาวมีชีวิตที่เป็นภัยพิบัติในอดีตครับ โดยมิตรภาพของ 5 คนนี้ถือว่าแน่นแฟ้นมาก พวกเขาฝึกฝนการต่อสู้ด้วยกัน ดื่มเหล้าแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันเสมอ แต่ในเงามืดของตำนานก็เริ่มมีบางอย่างที่ผิดพลาดไปครับ เหตุการณ์ที่ทำให้กลุ่มแตกคือสงครามใหญ่กับซูฮู ซึ่งเป็น Emanator ของเหยาชื่อ เหตุจากการที่ไปเหิงเสียชีวิตลงในสงครามครั้งนี้ครับ การจากไปของเธอกลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีใครรับได้ครับ โดยเฉพาะดันเฟิง แล้วก็หญิงซิง ซึ่งได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษ และเขาแอบใช้พลังของเฟื่องฟูที่ชาวเซียนโจเกลียดร่วมกับพิธีกรรมโบราณการย้อนเกล็ดเพื่อชุบชีวิตไปเหิงขึ้นมา และแก้ปัญหาการสืบพันธุ์ของเผ่าตนเองในอดีต ซึ่งแต่เดิมเผ่ามังกรหรือวิทยาดารานะครับไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ตามวิธีปกติได้ การกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับมีหญิงซิงเป็นคนช่วย โดยใช้ร่างซูฮูในการทดลอง แต่ผลลัพธ์กลับเลวร้ายครับ พวกเขาสร้างมังกรกลายพันธุ์ที่ควบคุมไม่ได้ และมันก็ได้ย้อนมาทำร้ายพวกเขาเอง จากเหตุการณ์นั้นหญิงซิงถูกสาปให้กลายเป็นอมตะและติดเชื้อมาราสตัก ส่วนจิงหลิวไม่ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วม แต่ก็ได้รับผลกระทบทางจิตใจ จนกลายเป็นมาลาบเช่นกัน โดยเธอเป็นคนที่สังหารมังกรร้ายที่เกิดมาจากพิธีกรรมที่ผิดพลาดครับ ส่วนตันเฟิงถูกจับและลงโทษด้วยการเกิดใหม่เป็นตันเหิง และในส่วนของหญิงซิง สิ่งที่ตามมาอีกอย่างก็คือความทรงจำทั้งหมดหายไป หลังจากนั้นก็ถูกจิงหลิวฆ่าซ้ำๆเพื่อให้สำนึกบาปพอเวลาผ่านไปเขาก็ออกตามไล่ล่าตันเหิงครับ นับจากนั้นเป็นต้นมากลุ่ม 5 พยัคฆ์เมฆาก็ถือว่าล่มสลายลงครับ ในส่วนที่ผมขอเล่าถึง quest ของจิงหลิว โดยเธอจะส่งจดหมายมาหาตันเถิงให้มาพบกันเพราะว่าเธออยากจะพบกับทุกคนเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งตัวเธอหลังจากออกเดินทางอยู่เนิ่นนานเนื่องจากความผิดพลาด โดยเธอเนี่ยได้ยอมมอบตัวพร้อมกับหลัวชาเนื่องจากเหตุผลบางอย่างครับ โดยสิ่งที่เธอเรียกร้องก็คือขอเวลาอิสระ1วันก่อนที่จะยอมมอบตัวแต่โดยดี ตันถึงก็ได้มาสอบถามเรื่องราวที่ทำเนียบยุทธการก็เลยได้พบกับจิงหลิว เธอจะขอร้องให้ตันถึงเดินทางไปเป็นเพื่อน โดยจุดหมายแรกก็คือไว้อาลัยแด่ไปเหิง เนื่องจากในอดีตเธอไม่มีโอกาสที่จะได้ทำให้ถูกต้อง และอีกจุดหมายหนึ่งก็คือการไปพบกับไอลู่และสถานที่สุดท้ายก็คือการไปรวมตัวกับนายพลที่ Scale God Waterscape เพื่อกล่าวคำอำลาครั้งสุดท้าย โดยเธอจะกล่าวว่ามีคนบาป3คนที่ต้องชดใช้ คนแรกตันเฟิงได้ใช้เคล็ดวิชาเพื่อคืนชีพเพื่อนที่เสียชีวิตไป แต่กลับทำให้เกิดหายนะเรียกมังกรร้ายมาแทน ความผิดพลาดของชาติก่อนจะตามหลอกหลอนไปจนวันตาย 2. หญิงซิงได้ใช้พลังของเฟื่องฟูในการพยายามช่วยชุบชีวิตเพื่อนทำให้เป็นอมตะโดยไม่ตั้งใจ รวมถึงความจำเสื่อมและถูกจิงหลิวสอนวิชา และก็ฆ่าซ้ำๆต้องชดใช้ด้วยการฆ่าและถูกฆ่าวนเวียนไปครับ 3. จิงหลิว เธอทรยศต่อมิตรภาพและกลายเป็นมาราสตักเข็นฆ่าพวกพ้องต้องชดใช้ด้วยการรับโทษชั่วนิรันดร์และยังมีการชดใช้ที่หนักหนากว่านั้น แต่เธอไม่ได้กล่าวถึงครับด้วยสาเหตุที่เธอมามอบตัวในตอนนี้ เนื่องจากว่าเธอสามารถหาวิธีการจัดการกับเฟื่องฟูได้ จึงได้ใช้การมอบตัวเพื่อเป็นเหตุผลในการพบกับจอมพลครับ หลังจากการสนทนาจบลงเบรดจะขอประลองกับจิงหลิวเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทุกคนจะแยกจากกัน โดยเบรดจะบอกว่าตอนนี้ในสคริปต์ของเอลิโอยังจำเป็นต้องมีตันเถิงอยู่ ดังนั้นเขาจะหยุดการไล่ล่าไปก่อน แต่หลังจากจบเรื่องแล้วเขาจะตามไล่ล่าตันเถิงเช่นเดิม ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของกลุ่ม 5 พยัคฆ์เมฆาถ้าหากว่าเพื่อนๆมีประเด็นไหนที่สงสัย หรือว่าถ้าหากว่าอยากจะคุยอะไรก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ หากผมสามารถหาข้อมูลได้จะนำมาแชร์ให้ฟังครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะยาวไปบ้างยังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ